ไป
ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะได้ลอยและไปไกล
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
เรื่องพับไงอ่ะ
อันนี้คืออะไรเบียว
ทำไมมาอย่างนี้วะ
เครื่องบินแบบไหนวะ สวัสดีครับผมมายเมทเนทนะครับวันนี้เรากลับมากับคลิปสนุกมากเลยนะครับง่ายๆไม่ต้องพูดเยอะก็คือเราจะแจกกระดาษคนละใบหนึ่งใบเดียวนะ
ไปอ้าว
พลาดแล้วก็พลาด
พลาดแล้วคือว่า
คืออะไรอ่ะให้ทำอะไรเนี่ย
เราจะมันเรียกว่าอะไร paper airplane เครื่องบินกระดาษ
อ๋อ
คนไทยเรียกว่าอะไร
พับจรวด
พับจรวด
จรวดพับเครื่องบินเรียกได้หลายอย่าง
ไม่แต่จรวดมันขึ้นในอวกาศนี่คือเราอยากได้เครื่องบินพับเครื่องบินไหม
พับเครื่องบินดีกว่า
เขาไม่เรียกพับเครื่องบินเขาเรียก
คนไทยเรียกว่าอะไร
พับจรวด
จรวด
มันเรียกได้สองอย่างนะ
จรวด
แต่ผม
แล้วเพียวเรียกว่าอะไร
เครื่องบิน
เครื่องบินกระดาษ
เครื่องบินกระดาษกับพับ
เครื่องบิน
อ่ะ
จรวด
รู้ว่าคนไทยอ่ะมีน้องคนหนึ่งที่ดังมากเมื่อก่อนเขาชื่อน้องหม่อง
เขาบอก
เขาเป็นตัวแทนประเทศแบบไป
ระดับโลกเลย
ปา
แชมป์โลก
โอ้
ใช่
นะ
ย
ไปปาจรวดเลย
แชมป์โลกนะ
เดี๋ยว ที่เขาปาแบบนั้นคือปาระยะไกลหรือ
แชมป์โลกเลย
นับวิ
ลอยใน
นับวิลอยในอากาศ
โอเคถ้างั้น
อากาศนานที่สุดเหรอ
วันนี้เราเอาสองแบบเกมแรกเราจะโยนข้ามสนามบาสเกตบอลดูว่า
โอเค
ไม่ใช่จรวด เครื่องบินข้องใครไป
จรวดได
โอเคไกลที่สุดโอเค
ไกลสุด แล้วหลังจากนั้นเราจะขึ้นไปข้างบนและเราจะแข่งรอบสองว่าเครื่องบินใครจะลอยนานที่สุด
อ๋อ
แต่ว่า แต่ละรอบนะเราจะพับใหม่นะเพราะว่าที่ผมพับสำหรับไกลมันคนละเรื่องกับยาว
ทำไมใช่ ใช่เหมือนกันอันนี้เหมือนกัน
นานนะ โอเค
ได้
ลานจะปีกกว้างกว่า
แล้ววันนี้พี่บอยรีวิวของอยู่ไหนก็ไม่รู้
ติดหมอนวดติดหมอนวด
อยู่ดีๆเขาก็ เขาไม่ได้มาที่ออฟฟิศไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนแล้วก็กอล์ฟอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้สองคน
หมอนวดแทง
นั้น
ไปด้วยกัน
คนนึงติดหมอนวดคนนึงหมอนวดแทง
ฉะนั้น เราแข่งกัน5คนแล้วก็เพียวอยู่หลังกล้องก็แข่งด้วยถ้าว่าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate เรามาเริ่มเลย เดี๋ยวก่อน
เรื่องพับไงอ่ะ
อันนี้คืออะไรเบียว
ทำไมมาอย่างนี้วะ
เครื่องบินแบบไหนวะ
เดี๋ยว มัน
อะไรวะล่ะ
ต้องทำยังไงวะลืมหมดแล้วเนี่ย
คือประเด็นคือที่ทุกคนต้องเข้าใจนะคือทั้งทีมเราตอนนี้เราออกจากโรงเรียนมากี่ปีแล้ววะก็ประมาณ10ปีทุกคนไม่ได้อยู่ในโรงเรียนไม่ได้เล่นกับกระดาษอะไรแบบนี้อย่างน้อย10ปีแต่ว่าถ้าพูดถึงชาบอายุเท่าไหร่
โอ้โห 30 กว่า
อันนี้นานเลย
30เท่าไหร่
38
นั่นแหละ20 ปีตั้งแต่เช้าอยู่โรงเรียนถ้าก็ว่ามันมีเด็กที่ดูนี้น่าจะคิดว่าโอ๊ยพับง่ายแบบนี้มันจะลอยนานพับแบบนั้นมันจะไปไกลแต่นี่คือเราแก่แล้ว
อยู่ๆก็
เราจำไม่ได้
ไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ในหัวแล้วเรื่องจรวดเนี่ย
ใช่ และสิ่งที่สองคือเราให้ทุกคนพับตอนนี้นะและห้ามทดสอบเพราะว่าทดสอบคุณก็ปรับเปลี่ยนได้แต่นี่คือพับแล้ว พร้อมที่จะแข่งเลยนะครับ
แต่เพียงยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
คือถ้าก็ว่ามีใครเกินครึ่งหนึ่งของสนามผมจะดีใจมากนะเรามาลองดูแล้วกัน
เครื่องบินผมเป็นอย่างนี้นะครับผมเรียกว่าเดียวเพราะมันลู่ลมแล้วมันไปไกล
นี่ครับของผมจำสมัยประถมผมเล่นเยอะเครื่องบินอ่ะมันต้องลวงยาวงี้ถึงจะไปไกล ไกลแน่นอนครับ
นี่ครับของผมเป็นเครื่องบินแบบ standard ครับก็จำได้เท่านี้ต้องเป็นอย่างนี้แหละแต่ผมว่ามันอยู่ที่เทคนิคการปาครับ
อันนี้ของเอ็มนะครับผมนี่ของเรามีหางเสือด้วยเห็นไหมเรามีหางเสือเพื่อที่ว่ามันจะได้วิ่งตรงๆไงคือตอนนี้ต้องการตรงอย่างเดียวเลยเอาให้มันไกลที่สุด
เครื่องบินของผมผมเลือกที่จะให้ปีกยาวๆเพื่อว่ามันจะได้ลอยและไปไกลคือตอนแรกผมจะคิดเหมือนคนอื่นให้มันเลี้ยวให้มันตรงแล้วก็โยนไกลแต่นี้ผมเลือกจะพยายามให้มันลอยและไปไกลเลย
มา ของเอ็มนะ ไปเลยไปเลยเออ
มีหางเสือครับ
ทำไมมันขึ้นมาข้างบนวะ
โยนแล้วมึงเดินทางข้างหลัง
พี่เอ็มเขาไม่ได้เล่นแบบว่าโชว์ตีลังกาโชว์นะเขาความไกลพี่ มีการตีลังกาโชว์ด้วย
เล่นท่าเหรอโอ้ยตื่นเต้นจังเลยนะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ แล้วมันตกแค่ตรงนี้ยังไงก็ไกลกว่าเอ็มเว้ยยังไงก็ไกลกว่าเอ็มเว้ย
เอาละครับดูของผมนะต้องไปไกลที่สุด ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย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  สุดฝาผนังเลยครับ ถือว่าความจำเรายังดีสมัยประถมเล่นเยอะ
จะไปไกลมันต้องเลี้ยวแหลมดิ เออ เอ้ยครึ่งสนามพอดี เออผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม
ไม่มีอะไร
คือตอนนี้ ไม่น่าจะสู้นายได้เพราะเขาถึงที่สุดแล้วแต่อย่างน้อยชนะเอ็มชาร์ปกับเพียวได้นะเว้ย นี่คือมันอยู่ในมือนะมันต้องโยนเบาๆแค่นั้น
แค่นี้นะ
ใช่พร้อม 1 2เอ้ยโอ้ยไปต่อไปต่อโอ้
มีการเชียร์เนี่ยโอ้ย
คือมันเริ่มดีแต่ผมเบากันไป
เกินเอาจริง
เฮ้ยอันนั้นหมายความว่าคนที่ ครึ่งเมตร เอ็ม
ครึ่งเมตรเหรอเมตรนึงก็ไม่ให้เหรอ
จากนั้นอันดับที่2คือชาร์ป
3 เมตร
อันดับที่3คือเนท4คือเพียวและผู้ชนะ โค้ชนายมาเดี๋ยวเราจะพับใหม่แล้วเราจะดูว่าใครสามารถลอยได้นานที่สุดพร้อม
โอเค
โอเคมารอบนี้เราต้องได้แชมป์นะนี่วิธีการพับแบบเขาเรียกว่าเป็นนกฮูกนกฮูก
คอนเกอร์
เออนกฮูกพร้อม ไป ไป เฮ้ยไม่ชนดิอย่าชน ถ้าไม่ชนนะเป็นชั่วโมง โอเคคิดว่าน่าจะชนะแม่งร่อนเห็นไหมถ้าไม่ชนน่ะนานกว่านี้เยอะเฮ้ย
เฮ้ยเขาคิดว่าเขาเก่งเนาะ
ไม่มีชนเป็นชั่วโมงพี่ ผมตั้งแต่ปาติดหลังคาชั่วโมงแน่
เอาจริงๆนะเมื่อกี้เห็นเอ็มทดสอบนิดหนึ่งแล้วมันตกทันทีผมไม่ได้คิดว่ามันจะลอยนะกี่วิ
4 วิ จุด
4.91
491
นี่ครับผม ของคอร์ดปล่อยเบาๆ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมของคอร์ดไปอย่างนั้นวะน่ะโอ้โหเซ็งเลย
ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่ปีกใหญ่ๆมันน่าจะช่วยให้อยู่ได้นานที่สุดคิดว่างั้นนะ เออ เออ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 
6.23
6 วิ6 วิ 6 วิ
นาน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 ถึงว่านาน
เดี๋ยวอันนั้นเรียกว่าเครื่องบินได้เหรอ
ต่อให้
เฮ้ยเรียกว่าเครื่องบินได้ด้วย6 วิเพียวน้ำอยู
ใช่ตอน่นี้เพียวไปนิดนึง
ก็คือ มันไปแบบอย่างนี้ มันไม่ได้ไปแบบเหมือนชาวบ้านเขามันไปแบบ
เอาไปแล้วลง
อย่างนี้
นี่นะครับของผมก็สมัยประถมแถมเลยบอกไว้ก่อนแต่นี้
เฮ้ยจริงหรือเปล่าแชมป์จริง
ไม่รู้ จริงๆแต่นี้ปลาจากที่สูงไงเรายังไม่รู้มันโอเคมา
ลองดู
เตรียมนะ
เฮ้ยชน เฮ้ยชนแล้วจะโดดเฮ้ย เฮ้ย กี่วิกี่วิ
แพ้เดียวไหมบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
โอเคคำถามก็คือเครื่องบินพับ
เนี่ย
จรวดพับก็คือมันเป็นกระดาษที่เราพับใช่ไหม
ใช่
โอเคของ
นี่
ผมพับแล้ว เห็นไหม
เฮ้ย
พร้อม มันเป็นเครื่อง อันนี้ไม่ได้โกงนะ
เออ
พวกคุณโกงเมื่อกี้ถูกไหม
ได้โอเค
โอเคพร้อม
คือต้องพับก็พับแล้ว
ผมพับแล้ว โอเค1 2 3โอ้ยยังไงก็ชนะ
โอ้โห
ยังไงก็ชนะ เอ้ย เย้ อันเดียวก่อนต้องถามอันนั้นคือขี้โกงไหม
ไม่
ผมโกงไหม
ไม่โกงไม่โกงมันพับ
ก็
ได้มันพับ
เครื่องบินของเน็ตอาจจะเป็นอย่างนี้ไงในอนาคตเครื่องบินอาจจะทำอย่างนี้ไง
ใช่
เออ
ก็คือระยะไกลไม่ได้แต่ลอยน้ำที่สนุกชนะ ว้าว อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็จบคลิปไปแล้วเกมแรกนายชนะเกมที่สองเนชนะ
ถึงว่าตอนคนอื่นเขาพับกันนี่ยืนเฉยๆไม่ทำอะไรเลย
ผมยืนเฉยๆใช่
เอาตัวนี้หลอกด้วยตัวนี้หลอก
ใช่ผมถืออันแรกจากรอบแรกว่าโอเคผมพร้อมแล้ว
อ่ะลองไหมลองอันนี้ดูไหม
ได้ลองดูเพื่อความสนุกแต่อันนี้ไม่ได้นับนะอันนี้คือเครื่องบินจากรอบแรก
อุ้ยแต่ อันนี้ก็นาน
โอเค1 2 3โอ้ตายเลย
หายไปไหนนี่ฝั่งนี้
เกิดไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่ต้องโชว์นั้น ถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate เพราะเราใกล้จะถึง10 ล้านและอย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ